เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอเข้ามาดี เฮ้ยเดี๋ยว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 ปล่อยนะเว้ยฮ่าฮ่า แกตายได้เฮ้ยไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเฮ้ยอ่าฮะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฮ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ย หน่อยแน่แก เฮ้ย น่ารำคาญเอาก้อนหินไปแก เฮ้ย ฮะเดี๋ยวนะรู้สึกอะไรแปลกๆไอ้ ไอ้ถอยได้ให้ท่านจิวแมนปล่อยแล้วเว้ยอ้าวเป็นยังไงล่ะทีนี้ก็ได้เวลาจัดการแล้วเออฮะเดี๋ยว เฮ้ย โอ้แย่แล้วไงเออ ไอ้ไปดัดฟันร้านไหนวะเนี่ย ร้านไหนละโอ้ย ฉันไม่มีคำตอบให้แกหรอกนะเออ เฮ้ยเป็นไงล่ะแก โอ้ ถึงตายนะไอ้ซอยเฮด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยฮะ ฮะไอ้พวกนี้ นู่ โอ้ยพวกน่ารำคาญนี่ อะไรอะไร ดูเฟี้ยวมากเหรอเข้ามาดิว่า นู่ เหี้ยแล้วงานนี้เฮ้ย ทางนั้นดีไหม ที่ดีนี่หมายความว่ายังไงอ่ะ ฮะ นั่นเธอจะใช้ไททันคิลเลอร์เหรอ ตอนนี้ฉันอยู่ในระยะ เอาล่ะมาลุยกันเลยไททันทีวีแมน เรามาดูกันว่าแกจะทนได้มากแค่ไหนเมื่อต้องเจอไททันคิลเลอร์ ฮะนั่นอะไรน่ะ ใครสนล่ะ มาสนใจทางนี้ดีกว่า ฮะ อย่างนี้ต้อง ไม่ได้ผลเหรอโอ้ย ฉันขยับตัวไม่ได้เลย น้อยนะแก เดี๋ยวนะงานนี้ โอ้ย โอ้ยพวกน่ารำคาญนี่ ไททันทีวีแมนวันนี้แหละตายแน่โอ้ย งั้นอย่างนี้ต้องจงเปลี่ยนความโกรธให้เป็นพลัง ฮะเดี๋ยวนะ อสารทิตชีวิตของแกมันได้จบลงแล้วคุกเข่าซะ เฮ้ยไม่ยอมหรอกเว้ย เออ ฉันบอกให้คุกเข่า ออกมาซะ ฮะ อืม ถ้าแกคิดว่าแกแน่ก็ได้ ลองดูอีกรอบไหมล่ะ นี่ ได้ตัวแกแล้ว เย้ โอ้ยไอ้ลำแสงบ้านี่อีกแล้ว พวกเรา จัดการมัน อือ อ่า อ่า ฮ่าฮ่าฮ่าตกใจกันแล้วสิ ฉันมีชื่อว่าไททันเพซซี่วูแมน อะไรกันน่ะ ฮะ โอ้ ได้ฉันจะเปลี่ยนพวกของฉันให้หมดเลย เฮ้ย ก็ไปโจมตีมันซะ โคตรช้าเลยว่ะ เราจัดการ เอานี่ไป ยังไม่หมดหรอกนะ มิสไซล์ปากกา เป็นยังไงล่ะพวกทอยเล็ต พวกแกจะต้องโดน เราดีแล้ว ใช้โล่ของเธอซะ ฮะ นั่นมัน ไททันเพนซิล ฮะไททันทีวีแมน โอเค ฉันต้องไปจากที่นี่แล้ว